แอดมิน Benz tnk รับซื้อฝากขาย ID ROV ราคาร้อน สะอาด ราคาถูก ปลอดภัยเป็นกันเอง สนใจติดต่อได้เลยผ่านทาง Facebook แอดมิน Benz tnk หรือทางโทรศัพท์ 097-242-5384 ผ่านคุณเบนซ์นะจ๊ะ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ คุณไอตอมแนะนำจ้า ติ๊ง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 
I am heaven's will.
ข้าคือความประสงค์แห่งสวงสวรรค์ ฮัลโหลสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดาชานะถึงเช่นเดิมอยู่กับคุณอะตอมนะจ๊ะ ในเกม ROV
The wicked shall face heaven's wrath.
นี่เลย ความชั่วช้าต้องเผชิญหน้ากับความโกรธาแห่งสวงสวรรค์ Lauriel Blackwing นั่นเองจ้า ก็คุณแม่ Lauriel นะจ๊ะในการ remodel ใหม่นะ รูปใหม่สวยงาม เซ็กซี่เพจขึ้นมากจากป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจาก skin ใส่หน้ากากใส่แมสนะ skin นี้ก็มีความถอดหน้ากากออกแล้วนะเป็นแบบนางฟ้าซาตานนางฟ้าปีศาจสีดำมากสวยมากมีความเพจมาก มีความเป็นแบบนางฟ้าซาตานมากเธอแบบฟรุ้งฟริ้งสวยมาก remodel ได้สวยมากเธอทำ skin heroic แบบได้สวยมากจ้ะเราไปเล่นคุณแม่ lauriel ใน skin blackwing กันเลยจ้า ใน rank กันมาเด้อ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 เอาเต้นก่อนจ้ะมาถึงก็เต้นกันเลยอ่ะบินมาค่ะบินมา ก็ซีซั่นนี้นางโดน nerf นะ nerf อีกแล้ว nerf ดีด้าน nerf nerf ก็ไป nerf อีกแล้วเอ้า nerf อะไรไปอ่านเอาเองก็ไม่รู้มา Squeeze evil ใช่ไหมคะมา เราก็มาเล่นกันนะจะดีและหน้าเทานะจ๊ะหรือไต่ rank กันมา solo rank โดยใช้นางนกออก skin สีดำมา บินแบบเอื่อยๆเหนื่อยๆอยู่นะคะเร่งความเร็วขึ้นเร่งความเร็วขึ้นอ่ะ อาจจะบินอ่องๆติงตองเหมือนอ่องยาคุมนิดหน่อยนะคะบอก ไม่ได้เล่นคือเล่น lauriel ได้มากฉันเล่น lauriel รู้สึกว่าจับ lauriel ไม่ค่อยเข้ามือแล้วเดี๋ยวนี้แบบเล่นแบบอองๆมากแบบ อองๆเหมือนเมายาคุมเหมือนคนเมายาคุมนะจ๊ะดูค่ะ step การบินที่เดอไม่เหมือนใครคือของฉันเองนะ ออกของ มาค่ะก็คือ skill Challenger ที่เอามาในวันนี้ก็คือ skill Challenger Purify นี่จะไม่เอา Purify ใครละเอามา Purify หนึ่งแกลกอ้วน <laughs> แค่นั้นแหละที่เอามาของฉัน มาจ้ะมีซีรีส์แล้วมีซีรีส์แล้วเอ้าพี่ปอบตายไปแล้วเลยกบ อ้าว เข้าไปค่ะแจกเข้าไป02แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันบินมาทำอะไร Heaven's Guide to my hand สวงสวรรค์เป็นผู้นำทางให้แก่ข้าแล้วฉันวิ่งมาทำไมเนี่ยเดนบนนี่ฉันมาทำไมเนี่ยมาดูเพื่อนตายใช่ไหม มา บินแบบเอื่อยๆเหนื่อยๆก็ มันเข้าใจนะเธอโทรศัพท์มัน iPhone 6 เอ้ยไม่ใช่ iPhone 7 พัดมันจะอืดๆอึงลึงนิดนึงนะเธอก็บินไปเดี๋ยวอึงยิงอึงยิงอองยองอองยองไปนะ
I sense great evil.
แบบเครื่องก็ร้อนถ้าแบบเครื่องร้อนก็จะยิ่งอึงยิงอึงยิงค่ะแบบ เข้าใจไหมครับว่าบินอึงยิงอึงยิงเหมือนอองยากุมแบบต้องอองอองติ้งตองนิดนึงค่ะมา แนะนำให้เปลี่ยนไปใช้โทรศัพท์ที่แบบความเร็วปรึ๊ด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 ไปแต่ยังไม่มีตังค์ไงเธอมาก็ใช้อันที่มันยังใช้ได้ดีอยู่เลย iPhone 7 เนี่ย iPhone 7 Plus เนี่ยก็คือแบบก็ยังใช้ได้ดีอยู่
Embrace heaven, embrace victory.
มา Embrace Heaven Embrace Victory นะ อบกอดคือสวงสวรรค์คืออบกอดแห่งชัยชนะนั่นแหละ ปุ๊บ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 มากันเลนค่ะกันเลนโอ้จะเป็นหมาเฝ้าเลนเหรอเนี่ยโอ้ยจะบินไปบินมาอยู่เอานางไอริมาขโมยนางไอรีน่าเถ่ามาขโมยบัฟแดงไอ้มันรีบตีสิไอ้มันรีบตีมันBeyond the Frog มาจับกบจับกบเอาพี่ปอบเย่งบัฟแดงไป เฉยโอ้
All shall be redeemed.
ยฟ้าเอ้ยปลาเอ้ย03เลยเด้อ03เลยเด้อ03เลยเด้อ บัฟแดงก็หายไปเลยเด้อพี่น้องจ้าพี่น้องบัฟแดงหายไปเลยเด้อจ้ามา เอา ปลาตุ๋ยแม่เหรอจ้าเลสหน้าเทาถ้าอย่าลืมนะกำปั้นแห่งแสงที่เธอได้มันเป็นความช่วยเหลือจากแม่นะเธออย่าลืมบุญคุณของแม่สิ แม่เป็นเทพธิดาแห่งวิหารแห่งแสงเด้อเอาคอสมิกเอาฉันบินฉันไปฉันอยู่ไหนฉันอยู่ไหนเอาฉันตกใจฉันงงว่าฉันหายไปไหนฉันสิงนางเทลเมื่อกี้ฉันแอบไปนางเทลสีเดียวกันแล้วมองไม่เห็นว่าตัวเองโอ้ยนะ ใครอีกนะ เนี่ยไอ้หน้าเทาใน03แล้วเอาใครเข้าไปโอ้ยมันเท่าดองดองดองเท่านั่นตายอีกบอีเขียดตายอีกแล้วอีกบอีเขียดเดี๋ยวตายเอ้า ผีปอบเอา04เอาโอ้ ห้าสู้เอ้ยเอา04แล้วจ้าไข่ยังไม่แตกเลยจ้าทีมฉันจ้าสวยๆกบตายซ่องตาย ซ่องตายซ่อง
I sense great evil.
อาร์ติสก็ดิวิชั่นที่ได้บินไปบินมาเหมือนนกค่ะ คุณแม่ก็บินไปบินมาเอานะจอบังเอาเปลี่ยนของเอาเปลี่ยนของแป๊บนึง เปลี่ยนของแป๊บนึงนะคะใครตุ๋ยปาดรอดตายอย่างหวุดหวิดพระเจ้าทั้งโซ่ทั้งตรวนทั้งกระบั้นบัดมือชกเขาแม่เลยค่ะฉกแม่เช็คหลีแม่เลยเอา อย่างนี้นะเอายุ่งอะไรกับบ้านฉันเอา Beyond Frog ปล่อยอัลติเมทคู่ค่ะ Beyond the Frog จับกบค่ะ นางพูดว่า Here Rock ไม่ใช่ Beyond the Frog คือจับกบนะคะนางจะชอบจับกบค่ะมา
Embrace heaven,
จับกบอีกกบไงกบตายมันตายสองแล้วไข่แตกแล้วอ๋อเลิศเอาบินไปค่ะเอาไปบินไปอึงยิงอึงยิงไปลอยอึงรึงอึงรึงไปค่ะคุณแม่บินเนิบๆช้าๆไปอองๆไปนี่ไงนางแรดชึดอีกลำใต้ไปเลยชัดดาวไหม
embrace victory.
นี่กระจกบานลำใต้ไปเลยนกจิกลำใต้ค่ะจิกจิกจิกดอกจิกจิกสิพญานกมาแล้วอ๋อใครยิงตัวฉันนางไปว่าหน้าเขายิ้มหรือเอาจิยิงตัวฉันยิงแต่หน้าเขายิ้มยุ่งกับฉันกับบ้านฉันอยู่ยิ้มยุ่งกับฉันเอาอีกกบตายอีกแล้วอีกกบตายอีกแล้วโอ้พระเจ้าเล่งเล่งค่ะตีมังกรได้ค่ะ มังกรหน้าเทาได้ไปแล้วได้ไปแล้วมา ไปไหนต่อไปไหนต่อ บินไปข้างล่าง พวกน้าเทาเนี่ย เร่งความเร็วค่ะแม่บินเร็วแล้วค่ะตอนนี้เร่งความเร็วเพราะแม่บินเร็วบิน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 มาเตรียมชบ นางเยนะ นางเยนะหายตัวโอ้กบหายตัวได้อุมหัศจรรย์มากหายตัวเฮียหรอกชายาอย่าจับมันจะมันเชิบเชิบตัดหัวเชิบนี่แน่รัดดีนักตายสบายแบบนี้หนังนี่ไอ้นี่มันหน้าเท่านี้นะมาสิสู้กับแม่สิอยู่ในวงมหัศจรรย์แม่ในวงแหวนมหัศจรรย์ ไปกับคันนังกบหน้าเท่าเดี๋ยวร่อนตายอีกก็เลยจะเป็นกบเป็นเขียดตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยมา นี่สำรวจโลกค่ะสำรวจโลกปล่อยอันตี ฉันมาร้านพวกมาแล้วโอ้ยดูสิขึ้นต้องบินขึ้นเหนือล่องใต้ I will purge the wicked ข้าจะผู้ชำระล้างความชั่วร้ายนี้เองมา มาบินเอื่อยๆมาเลนกลางเอาเลนบนเขาเลิกกันแล้วต่อกันละ ไอ้ทั้งกบหายตัวไปเอามันห้าวด่องๆตายมันอีกบเนี่ยเฮ้ยเอาลากมันมา ลากมันมา นั่งในอุลีหูนี่มาเอา ตายอีกบโดนลากอีกแล้วโอ้ตายตายกบตายอีกแล้ว โอ้ยหาผีปอบเลยเอาตายเลยนางแก๊กอ้วนนางแก๊กอ้วนหล่อนขั้นกบใช่ไหมนี่แน่เราจะเป็นอึ่งตายไปซะ รู้จักแม่น้อยไปซะแล้วแม่คิวซามแล้ว มานี่ the last the แบกของจริง รอลัสของจริงรอลัสรอแบกมาสิเอากบมาสิเอาหนึ่งไอริสมาสิสู้กับฉันหน้าเทาดีนักมาสิมา ไม่ใจนี่หว่ามาสิมาสู้กับแม่มา แม่มีหัวตรามารแม่ขึ้นแล้วนะปีศาจมาได้ขึ้นแล้วมา นางฟ้าซาตานมาแล้ว สกินไม่สวยนะไม่สวยนะถึงออกจะหน้าเทาก็ตามแต่ก็เถอะเอ้ยตัวเทาหน้าก็เทาด้วยมา มาเอ้า ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ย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  เอาโอ้บัง อีปุ่มเนี่ยเผลอกดตลอดเลยฉันไม่เข้าใจเวลาเล่นเลยแบบจะกรี๊ดมากเลยอีปุ่มข้างๆเนี่ยเห็นไหมลูกศรขวามือสุดเนี่ย ฉันกดแล้วตายแบบเดอะๆบ่อยมากตายแบบกำลังบวกอยู่กดปุ๊บโดนปุ๊บหันมาอีทีอาเวนกำชัดดาวตายไปแล้วใช่ไหมอ่ะวิ่งเข้าไป จับกบหนังแก๊กอ้วนหนังแก๊กสุขิซะสุขิซะสองนี่แน่เอาอีกตายสองนี่แน่ตายหาให้หมด ได้ไหมได้ไหม ไอ้นางเทลลายฉันไปไม่ได้สองเลยเนี่ย เอาเก็บเอา แล้วนางเยนั่นมันยุ่งมันหน้าเทาจริงๆเลยมันนี่มันมั่นหน้าหนึ่งกระต่ายบันนี้ นี่เนี่ยตายไปซะMy patience wasting with you นี่นางไอริไม่ไม่โอ้ไม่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 อย่าอย่าอย่ายุ่งกับฉันMy patience wasting with you เลยจ้าฆ่ามันล้างแค้นให้แม่ด้วยขอบคุณนะนางกบน้อยเกือบตายฮะโอ้ยิ่งหัวโอลิต้องตันมันนั่นยิ่งไปกินแบบตายส่วนมันหน้ามันเส้นแบบกองดอง ผีปอบนี่กว่าจะตายเอา ไม่ตายเลย นางอะไรนะเมื่อกี้นางไอริหน้าเทาดีนะฉันจะฆ่าหล่อนฉันจะจับหล่อนสับ ให้นกจิกลีหล่อนตายอย่างอเดตอนาถเลยแก้แค้นหล่อนก็ดูบินออกมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว บินมาด้วยความโมโหมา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 อยู่ไหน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  ฉันขโมย buff ฟ้ามันก่อนไม่มีใครอยู่แถวนี้เอ๊ะ นางแรสนะทำมันอยู่นี้ฉันเห็นแล้วหรอกนะมันเรียกเพื่อนมาแล้วมันเรียกเพื่อนจะมาตีฉันใช่ไหมมาสินางไอริมาแย่ง buff ฟ้าได้ไหมแย่งได้ไหมโอ้เวมมาเป็นโครงแล้วพระเจ้า โอ้เชฟโอ้เชฟแล้วมาแล้วโอ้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 อยู่ไหนอยู่ไหนมาบินเข้าไปมาเอามั่นหน้ามั่นหน้า นั่งนี่อย่างเย่นั่นเหมือนมั่นหน้าตายไหมแต่มันสวยจบฉันจะตาย นี่แน่มันห้าวดองดองดองห้าวดีนะตายสมหน้ามัน <laughs> ตายสม นั่นกระต่าย น้อยหอยแมวตายไปแล้วค่ะแต่งตัวชุดเยื่อผู้ชายอยู่แถวนี้มา นี่นี่มานี่ ไหนเอาอีกบมันดื้อยืนยังไงเขาลากไปเนี่ยจะไม่เข้าใจเลยโอ้ยไหนแลสหน้าเท่ามันหน้าเท่านี้นะบินไปจิกหอยไปลูก อันนี้นกจิกหอยตายไปเลยสมหน้าไม่มีหอยนี่ครับมีหอยนางนี่มันมั่นหน้าดีนะจิกหอยเชิบนี่เอาอันนี้มีหอยไม่มีหอยตายไปเลยสมหน้าอย่ามั่นหน้ากับแม่อย่าลองดีกับแม่นี่ตายห่าไปทั้งหน้าเทาหล่อนฆ่าฉันใช่ไหม โมโหแล้วมันโอ้โห Lauriel คิว8แล้ว Lauriel คิว8แล้วขณะที่ป่าคิว2พี่ปอบเอา 15-10 ตอนนี้นำแล้วมันมั่นหน้าดีนะอีทีมสีฟ้านี่มา อีทีมสีแดงมันมั่นหน้ามันหน้าเทาดีนะมานะมามันลูกตุ้มเลียเบสิกเหรอนี่ไงแม่มีเพียวริฟายบินก็ไปจิกต่อนี่จิกต่อมามันมั่นหน้าดีนะใครอยากตายเข้ามาเข้ามา วงเวทมาสตันของแม่มาวิ่งมาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา เข้ามาสิเข้ามาอีกเข้ามาอีก เข้ามาอีกมันหน้าดีนะมันหน้ามาเข้ามามันหน้าเฮียเบียนเดอะฟักมาจับกบกับฉันเลยมาฉันมีสวยๆอยู่แถวนี้จบแล้วจบแล้วสวยๆมาจบสวยๆเอามันมาสิมาสิมาสิเข้ามาสิแม่อันติจะมาภายใน6 5 4 3 2 1มาแล้วโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งมามาโอ้ผีโอ้ โอ้อีปุ่มผีอีปุ่ม ผีเห็นไหมไปกดเมื่อกี้เห็นไหมเธอว่าฉันไปกด ปุ่มลูกศรแล้วคำบรรยายก็ขึ้นมาแล้วฉันก็ตายเมียนมาเลยผีปอบไม่สวยเลยอ่ะ โดนชัดดาวจะจบอยู่แล้วเชียวหอยแมวเอ้ยตายเมียนมาเลยล้อเลียวฉัน มาสะกิดดิมาทีเดียวจะจบเมื่อกี้ก็จะจบได้แล้วฉันตายก่อนผีปอบด้วยความไปกดโดนลูกศรโอ้ยออง Lauriel อองมากบินแบบอองยาคุมมากอองมากค่ะลอเรียวค่ะมา แม่อองแล้วลูกตอนนี้แบบ พอดีเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมนะเลยเมา <laughs> พอดีลอเรียวเมายาคุมค่ะเปลี่ยนยี่ห้อนะคะ เปลี่ยนจาก high dose เป็น low dose แคนค่ะมาเอามา Low dose contraceptive pill ค่ะมา โอ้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 มาสิมาเข้ามามันก็ต้องตายนี่แน่มันน่าตายหมดชีวิตจะฆ่าให้หมดชำระล้างเลยพวกหน้าเทา มานี่มันหน้ามันไบโอเลตมันหน้ามันไม่จะบินโฉบลินี่เนี่ยตายซะ โอ้ยโดนลัดโดนลัดมาอีกนี่มันกระต่ายผีนางนี้นั่นมันกันแรกที่ทุกคนแรกจะถูกชำระล้าง <laughs> ตายไปเลยนางกระต่ายผีฮ่า มาสิมาสิใครมาเข้ามาอีก วิ ตึง Victory จ้าไปยังไงบ้างถูกใจหรือเปล่าก็จบลงสำหรับการรีวิวรอเรียนในวันนี้นะดูสิได้ที่เท่าไหร่นะ Blackwing เนี่ยว้า ที่ดึงเด้อสวยๆ <laughs> ให้มาเต้นกันอาจจะดึงดึงอาจจะดึงดึงจะดึงดึง